ดูข่าวดังและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าวประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2565 นะครับสำหรับการแจกเงินช่วยเหลือประกันรายได้เกษตรกรนั้น หลายคนถามว่าจะโอนเข้าบัญชีวันไหนนะครับ ใช่วันที่ 14 นี้ไหม มาดูกันนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และมาตรการคู่ขนานปี 65 และ 66 นะครับ ตอนนี้มันมี 5 ขั้นตอนครับ ซึ่งเราอยู่ในขั้นตอนแรกอยู่เลยก็คือรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเห็นชอบครับ นี่คือแค่ขั้นตอนแรกอยู่ที่เรารออยู่นะฮะ ขั้นตอนที่2เนี่ยทางคณะอนุกรรมการเนี่ยจะกำหนดราคาอ้างอิง แล้วก็รอบเก็บเกี่ยว ขั้นตอนที่ 3 กรมการค้าภายในจะรับดำเนินการต่อและธกสเนี่ยจะประมวลผลรายชื่อบัญชีคนที่จะโอนเงินให้ ขั้นตอนที่ 4 คณะกรรมการธกสให้ความเห็นชอบ และขั้นตอนที่ 5 โอนเงินเข้าบัญชีนะครับ ซึ่งทางเพจสวัสดิการทันข่าวเนี่ยก็รวบรวมข้อมูลมาขอบคุณมากเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอครม.นะครับเห็นชอบอนุมัติงบประมาณก่อน ส่วนขั้นตอน 2 3 4 5 เนี่ยคิดว่าจะไม่เกิน 14 วันนั่นเองครับ นี่คือโครงการเงินประกันรายได้ข้าวรวมถึงมาตรการคู่ขนานช่วยเหลือพี่น้องชาวนานั่นเอง หากจะมีการโอนเงินวันไหนเดี๋ยวตามให้อีกทีละกันนะครับ หากคุณอยากติดตามข่าวสารโครงการสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสาร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ